Ananmoney สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีเงินมากมายนับอนันต์นะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นข่าวของเรื่อง Huobi นะคะ เขาบอกว่าราคาตกลง 90% ภายในเวลาไม่กี่นาทีเลยนะคะ แล้วก็มันนำไปสู่ข่าวลือว่า Huobi จะล้มละลายนะคะ สังเกตได้ว่าตัวอื่นนะคะ ในรอบสัปดาห์เดียวกันตกแค่ 10% 7% อย่างนี้นะคะ แต่ว่า Huobi ตก 90% นะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่rug pull นะคะ เพราะว่ามันตกจาก 4.4 เหลือ 0.3 ก่อนที่มันจะขึ้นมาเป็น 3.5 นะคะ ไอการที่มันกลับมาขึ้นมาได้เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่านะคะ คือทางเจ้าของ Tron แล้วก็เจ้าของ Huobi นะคะ Justin Sun พอรู้ว่าราคาตกขนาดเนี้ยเขาอัดฉีดเงิน 100 ล้าน USDC นะคะทำให้ราคากลับมาได้นะคะ แล้วก็เขาก็ Justin Sun บอกว่า คือคนที่เขาทำการ leverage เหรียญ HT ของ Huobi อะค่ะ เขาถูก liquidate ไปนะคะ คือช่วงที่มันจะตกใช่ไหม ถ้าเกิดว่า leverage ไปว่าเป็น short อย่างเงี้ยแล้วถูกต้องก็จะไม่ถูก liquidate แต่ leverage เป็น long แล้วอาจจะตั้ง limit ตั้งอะไรเอาไว้นะคะว่าห้ามเลยจุดนี้ไป แล้วก็ปรากฏว่ามันถูก liquidate นะคะ ไม่ว่าด้วยอย่างไรก็ตามเนี่ย พอถูก liquidate ปุ๊บ แล้วทำให้นะคะ เงินจำนวนมากที่ถือเหรียญ HT มันหายแวบไปกับตาเลยนะคะ ก็ไม่เหลือเลยเงินนั้น แล้วพอเงินจำนวนมากหายไปเนี่ยทำให้เหรียญ HT ตกลงไปนะคะ อันนี้คือเหตุผลที่จัสตินซันบอกนะคะ แต่เราจะเชื่อจัสตินซันได้ไหม เพราะว่าก็มีข่าวลือมานี่ว่าเขา insolvent insolvent ก็เป็นสถานะก่อน bankrupt นะคะ insolvent คือใกล้ล้มละลาย bankrupt คือล้มละลายนะคะ Huobi มันจะไปรอดจริงไหมนะคะ เพราะมันตก พอตกทีนึงเนี่ย ตกจาก 4.4 ไป 0.3 เลย อย่างนี้คนใช้ exchange อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ เขาก็แบบไม่กล้าที่จะใช้ exchange นี้ต่อนะคะ แล้วคนที่เขาถือเหรียญเนี่ยเขาคงไม่กล้าจะถือเหรียญต่อ เพราะว่าวันดีคืนดี 3.5 ที่เป็นราคาปัจจุบันอาจจะตกเหลือ 0.3 อีกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีใครทราบนะคะ เพราะเขาไม่มีมาตรการการป้องกันเรื่องราคาอย่างชัดเจนนะคะ ประสบการณ์ตรงเลยสำหรับแอดมินก็คือเห็นว่าเคยใช้ Huobi นะคะ แล้วก็เลิกใช้ไปแล้ว เคยชอบ Huobi มากๆเลยด้วยนะคะ เคยชอบใช้งานมากกว่า Binance ซะด้วยซ้ำแต่เลิกใช้เพราะว่า ตอนนั้นอะเหมือนกับว่าโอนแล้วลืมใส่ Memo Tag อะค่ะ แล้วปรากฏว่าทรัพย์สินเนี่ยไปถึงปลายทางแล้ว แล้วปลายทางโอนกลับมา แล้ว Exchange อะเขายึดเป็นของตัวเองเลย เขาไม่ให้เราคืนมาค่ะ ไม่ Exchange ปลายทางแต่ว่า Exchange Huobi ซึ่งเป็นต้นทางซะด้วยซ้ำอะเขาก็เหมือนว่าเอาเงินก้อนนั้นไปเลยอะค่ะ แล้วพอเรียกร้องเอาเงินคืนจากเขาอะเขาก็ไม่ให้นะคะ แล้วเขาก็บอกคุณได้ดำเนินการขอมาแล้วครั้งหนึ่งโปรดรอ 30 วัน พอรอ 30 วัน เขาก็เปลี่ยนเจ้าหน้าที่มาให้เราคุย แล้วเจ้าหน้าที่คนใหม่ก็ไม่ให้อีกนะคะ ก็ประมาณว่าเขามีความไม่โปร่งใสทางการเงิน เพราะว่าเขาตุกติกกับเงินลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ถืออยู่เนี่ยทำให้ราคาตก 90%มันก็สูญเสียความเชื่อมั่นประมาณหนึ่งนะคะ แต่แค่ความเชื่อมั่นหรือเปล่าที่มันเสียในเหรียญ HT นะคะ เหรียญ HT อนาคตของมันดี เทคโนโลยีดี คุณภาพดี แต่ความเชื่อมั่นไม่ดีแค่นั้นหรอนะคะ เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่า บางคนคิดว่า HT หรือ Huobi Exchange เนี่ย มันไปได้ไกลนะ เพราะว่า จัสตินซันเขาก็เป็นเจ้าของทรอนด้วย ทรอนยังไปได้สวยเลยนะคะ แล้ว Huobi ก็อยู่อันดับ 67 เลยนะ ทั้งที่บางเหรียญอะดูดีซะด้วยซ้ำแต่ว่า Market Cap ยังอยู่อันดับ 100 กว่าหรือ 400 กว่าซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วไม่ใช่แค่ Huobi ที่ตกแรง แต่ว่าเหรียญ AGIX AGIX นะคะ ของ Singularity Net นะคะ เสีย 21.74%ภายในรอบ 24 ชั่วโมงนะคะ อ่ะ ถามว่าเรามองว่ายังไงนะคะ ก็ถ้ามองจากตัวเลขจากสถิติจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ Singularity Net AGIX เนี่ยค่ะ เขาเพิ่งจะมามีชื่อเสียงไม่นาน ว่าเป็นเหรียญของ AI เป็นเหรียญที่ราคาขึ้นสูงเร็วมากๆ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มันเป็นเหรียญที่วาฬเพิ่งจะมาลงทุนนะคะ และทีนี้คือวาฬเห็นว่าราคาตลาดมันเริ่มจะเข้าสู่ bear market แล้ว วาฬก็เลยเพิ่งจะออก มันก็เลยอาจจะเสียเยอะ แต่ HT มันมีตั้งนานแล้วอะค่ะ ไม่ใช่ว่าวาฬเก่าแก่เขาจะแบบ คือวาฬเก่าแก่เขาอาจจะถอนแห่ถอนออกหมดหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจัสตินซันไม่กล้าบอก เขาก็เลยอ้างเรื่อง leverage ไปแทน ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่า มันไม่มีกระแสของ HT ขึ้นมาที่แบบทำให้คนรู้สึกถูกดึงดูดในการซื้อ HT อย่างนี้ค่ะ ไม่มีเลยนะคะ แล้ว ทาง Huobi ทาง HT อะค่ะ ถ้าสมมติว่าดูของรายได้ แต่ละปีนะคะ 2020 เขามีรายได้ไม่ถึง 250 ล้านนะคะ 2021 รายได้ 1,250 ล้าน 2022 รายได้แทบจะเหลือ0บาทเลยนะคะ ของ Huobi นะคะ แต่ของ Binance นะคะ รอบ 2020 ประมาณ 250 ล้าน 2021 ประมาณ 900 ล้านนะคะ 2022 ประมาณ 4,500 ล้าน สังเกตได้ว่า Binance เนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เรื่อยๆนะคะ ทั้งที่เขาเป็น Exchange Huobi ก็เป็น Exchange แต่รายได้แบบพุ่งดิ่งเหวเลยนะคะ หมายความว่า Exchange เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะ เพราะจะดูจากกราฟเนี่ยนะคะ ก็เขาบอกว่า ตอน FTX ซึ่งเป็น Exchange นะคะทำเหมือนกับว่าไปไม่รอดอะค่ะ คนเขาก็คิดว่า Binance เนี่ยเป็น Exchange หลักที่คนก็ใช้กันนะคะ FTX คนก็ใช้กันน้อย น้อยกว่า OKX น้อยกว่า Binance น้อยกว่า Gate.io ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นไรมากหรอก แล้วเป็นยังไงนะคะ คนดูตอน FTX ล่ม แล้วตลาดมันเจ็บปวดแค่ไหน แล้วถ้าสมมติว่า Huobi ล่มจริงๆนะคะ ตลาดก็คงจะเจ็บอีกนานๆเลยนะคะ เขาก็เลยเตือนว่า นะคะ ทางเว็บไซต์ Bitcoin นี้เตือนว่า not your key not your coin นะคะ เปิด private wallet ของตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้อันนั้นเถอะนะคะ อย่าไปพึ่งพา exchange มากเลยนะคะ ข่าวที่2นะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง Kucoin นะคะ เขาบอกว่า Kucoin เนี่ย เขา ยังไม่ได้รับเอกสารทางกฎหมายเลยนะเอกสารทางกฎหมายอะไรนะคะ เขาบอกว่า ทาง เนี่ย Attorney General อะค่ะ ซึ่งเป็น อัยการของ มลรัฐนิวยอร์กนะคะ คือปกติอะถ้าเป็นในประเทศอเมริกาค่ะ เขามีอิทธิพลกับเรื่องคริปโตเยอะ เพราะว่าเขามีอำนาจในโลกทางการเงินสูงนะคะ นิวยอร์กเนี่ยเป็นมลรัฐที่มีอิทธิพลเยอะที่สุดในเรื่องคริปโตนะคะ แล้วทีเนี้ย พอนิวยอร์กทำอะไรเนี่ย มันก็ส่งผลเป็นวงกว้างกระทบอย่างมากๆเลยกับคริปโตนะคะ และนิวยอร์กเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีมาตรการที่ ไม่เป็นมิตรกับคริปโตมาหลายรอบแล้วนะคะ กรณีของ Ripple ก็รอบหนึ่ง กรณีของ BUSD ก็รอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หลายเรื่องเลยนะคะ ที่แบบนิวยอร์กคือต่อต้านคริปโตมากเลยนะคะ หมายถึงทางผู้มีอำนาจทางการเมืองในนิวยอร์กนะคะ ไม่ว่าจะเป็น governor หรือเป็น attorney general นะคะ attorney คือ governor เนี่ยก็มีหน้าที่ในการสั่งการหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แต่ละ state เขาแยกกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่พึ่งพากลตทั้ง 100%แต่เขาจะฟัง governor ฟัง attorney general ด้วยนะคะ ซึ่ง attorney general ก็เหมือนคล้ายๆผู้ช่วยของ governor นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเป็นตำแหน่งทางกฎหมายนะคะ แล้วเขาบอกว่า attorney general ของ มลรัฐนิวยอร์กเนี่ยที่ชื่อเลทิเทียเจมนะคะเลทิเทียเจมเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า Ethereum เป็น security เพราะฉะนั้น KuCoin ทำผิด KuCoin ละเมิดกฎหมาย ฝ่าฝืนกฎหมายนะคะ ยังไงนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่SEC ประกาศมาวันก่อนนะคะว่า เหรียญทุกตัวเลยที่ไม่ใช่ BTC จะเป็น security ทั้งหมด แล้วถ้ามันถือว่าเป็น security แปลว่าอะไร แปลว่ามัน มีเจ้าของ มีบริษัทที่เป็นเจ้าของเหรียญนั้นอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีเจ้าของเลยสักคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า Ethereum มีเจ้าของ แปลว่า Ethereum เนี่ย เขาบอกนะคะ อันนี้ตามคำพูดของทางนิวยอร์กเขานะ บอกว่า Ethereum เนี่ยมันกำหนดราคาได้ว่าอยากให้ราคาขึ้นตอนไหนลงตอนไหน โปรเจกต์ดีๆ ดังๆ ใน Ethereum จะมีอะไร อัปเกรด มีอะไรใหม่ๆ มีรายได้เข้ามาตอนไหน Ethereum ก็เป็นคนกำหนดเอง Proof of Work เป็น Proof of Stake จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ จะเปลี่ยนอย่างไร Ethereum ก็เป็นคนกำหนดเองนะคะ เพราะฉะนั้น Ethereum มีเจ้าของวิตาลิกบูเตรินเป็นเจ้าของ Ethereum แล้วเขาก็มีทีมของเขา แล้วเขาก็เลยบอกว่า Ethereum เป็น Security เป็นบริษัทที่ ถือครองคริปโต แล้วเป็นผู้บริษัทผู้ให้บริการคริปโต เพราะฉะนั้นถ้ามันถือว่าเป็นบริษัทมันมีตัวตนอยู่จริง มีคนอยู่จริง เขาก็ต้องอยู่ใต้รัฐบาลนะคะ และในเมื่อ KuCoin เห็นว่า Ethereum แบบ ควรจะอยู่ใต้รัฐบาล แต่เขาว่าไม่ไปส่งเอกสารไม่ไปส่งหลักฐานทั้งหมดให้กับรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะ KuCoin ก็จะทำความผิด KuCoin ก็ถือว่าทำการฝ่าฝืนกฎหมายนะคะ เขาบอกว่าไม่ใช่ Ethereum อย่างเดียวนะคะ แต่ว่า LUNC นะคะลุงเหรียญ Terra Luna นะคะ ก็เป็น Security ด้วยนะคะ เขาบอกงี้ แล้วเขาบอกว่านะคะ คือ เขาต้องบังคับให้ KuCoin ส่งเอกสารหลักฐานทั้งหมด แล้วก็ยอมขึ้นตรงต่อรัฐบาลอเมริกานะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะถือว่า KuCoin เนี่ยทำให้ผู้ลงทุน อาจจะเสี่ยงต่อการถูกหลอกลวง อาจจะเป็นเหยื่อ จากการถูก scam อย่างนี้นะคะ ทีนี้ KuCoin บอกว่า เขาไม่ผิด <laughs> KuCoin ก็พูดเขาก็ต้องพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาไม่ผิด เพราะว่า เขาเหมือนกับได้รับแค่แถลงการณ์จากรัฐบาลมาอย่างเดียว แต่เขาไม่ได้จดหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายแบบ อีเมล หรือจดหมายแบบเป็นแผ่นๆเขาไม่ได้เลยนะคะ ที่ว่า จดหมายที่บอกว่าเขาผิดจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า KuCoin นะคะ KuCoin ยังไม่โดนดำเนินคดีจากทางภาครัฐ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่า เขาไม่ได้ทำผิดอะไรนะคะ ตราบใดที่เขาทำผิดเมื่อไหร่ เขาถึงจะ หมายถึงว่าถ้าเขาถูกดำเนินคดีแบบเป็นทางการเมื่อไหร่จะถือว่าเขาทำผิดจริง แต่นี่ไม่ถูกดำเนินคดีแปลว่าเขาไม่ทำผิดนะคะ แล้วเขาบอกว่า ไอ้ KuCoin เนี่ยค่ะเขาก็ มีสาขาใหญ่นะคะ อยู่ที่เกาะเซเชลนะคะ แล้วก็สาขาใหญ่อีกที่หนึ่งอยู่ที่สิงคโปร์นะคะเขาไม่มีสาขาอะไรย่อยๆ แบบเล็กๆ อยู่ในประเทศอเมริกาเลยสักหนึ่งแหล่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือเขาไม่จำเป็นต้องแคร์อเมริกาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า อเมริกาบอกว่าจะลงโทษเขาก็ลงโทษไม่ได้นะคะ สิ่งเดียวที่อเมริกาทำได้ก็คือแบนไม่ให้ผู้ใช้ของอเมริกาใช้งาน Exchange นี้ต่อไป KuCoin ก็อาจจะเสียลูกค้าคนอเมริกาไปได้นะคะ ซึ่ง KuCoin ก็ไม่อยากทำให้มันถึงขั้นนั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตรงนี้ New York Attorney General นะคะ เขาออก เหมือนกับแถลงออกมาว่าแบบนี้นะคะ ว่า เขาอะกำลังจะดำเนินคดีกับ KuCoin เพราะ Ethereum เป็น Security แล้วเขาก็นี่นะคะมีคำพูดภาษากฎหมายเต็มไปหมดเลยนะคะว่า Ethereum เป็น Security เพราะอะไรนะคะ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นอกเหนือจากที่จอนนี่ KuCoin นะคะ เจ้าของ KuCoin เขาบอกว่า เขาเนี่ย ยัง safe อยู่จากการถูกดำเนินคดีนะคะ เรื่องที่2เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะ safe จาก Silvergate นะ เขาบอกว่า please be reassured that KuCoin.com has no business relationship with Silvergate Bank นะคะ ไม่มี ความสัมพันธ์ทางธุรกิจใดๆกับ Silvergate Bank นะคะ แล้วก็เงินของผู้ใช้งานทุกคน ผู้ใช้งาน KuCoin ทุกคนนะคะ ยังปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะปลอดภัยเมื่ออยู่กับพวกเขานะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าหวังว่าข่าวของ Silvergate จะเป็นข่าวร้ายข่าวสุดท้ายในเรื่องโลกคริปโตแล้วกันนะคะ ส่วนข่าวที่ 3 นะคะ เป็นข่าวของเรื่องธนาคาร Standard Chartered นะคะ ซึ่งเป็นธนาคารของประเทศอังกฤษนะคะของ UK นะคะ ธนาคารนี้เขาอยากเปิด Exchange ตัวเองมานานแล้วนะคะ บอกก่อนว่าธนาคารแต่ละประเทศเนี่ยสามารถเปิด Exchange เป็นของตัวเองได้นะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นประเทศไทยอะค่ะ ใน ทางธนาคารกรุงไทยก็มี exchange คริปโตของตัวเองนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็มี exchange คริปโตของตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงอยู่ใต้กลตนะคะ แต่ธนาคาร Standard Chartered เนี่ยมันก็อยากมี exchange ของตัวเอง แล้ว ยอมที่จะอยู่ใต้กลตอังกฤษนะคะ แต่ว่า กลตอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าจะ อยู่ใต้กลตอังกฤษ ถ้าจะเป็น exchange ของตัวเองนะคะ จะต้องรอการพิจารณา 2 ปี คือ วันที่พร้อมจะทำงานเป็น exchange เต็มตัว ยื่นมาสมัคร แล้วหลังจากนั้น 2 ปีถึงจะเป็น exchange ได้ Standard Chartered บอกไม่รอนะคะ เวลาคือเงินนะคะ ก็ ถ้าเกิดประเทศอังกฤษไม่ friendly กับธนาคารของอังกฤษเอง เขาก็จะทำธุรกิจคริปโตใน EU ไปเลยค่ะ เขาแบบไม่แคร์เลยค่ะ เขาวิ่งหนีไปเลยค่ะ แล้วก็ เขาก็บอกว่าเขามี Standard Chartered นะคะ เป็นเจ้าของของ Zodia Custody นะคะ ซึ่ง Zodia Custody เนี่ยเป็นแหล่งในการเก็บ Bitcoin แล้วก็เก็บ Cryptocurrency สกุลเงินอื่นๆนะคะ อย่างเช่น Ethereum อะไรแบบนี้นะคะ แล้ว เขานะคะพอเขามีแหล่งในการเก็บ Bitcoin เป็น Custody นะคะ เขาก็เปิดโอกาสให้ คนอื่นมาใช้ Custody นี้ได้นะคะ แต่ว่า เขาไม่อยากจะหยุดที่แค่นั้น เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิด Exchange เป็นของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ เขาคืออังกฤษเนี่ยมันอยู่ในทวีปยุโรปอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเห็นว่าอังกฤษเนี่ยกฎเกณฑ์ในเรื่องการเงินมันยากเกินไปที่จะมาปรับเปลี่ยน เขาก็เลยจะลงทุนในประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ โดย เขาเนี่ยสามารถที่จะขอได้อย่างสำเร็จแล้วนะคะ Zodia Custody เปิดตัวเป็น Exchange ได้อย่างสำเร็จในลักเซมเบิร์กแล้วนะคะ คือยังไม่มี ตัวผลิตภัณฑ์ออกมานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะยื่นขอได้สำเร็จแล้ว แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็สามารถที่จะเปิดตัวได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีใบอนุญาตแล้วนะคะ แล้วก็นะคะเขาบอกว่า การที่เขาย้ายนะคะ คือ Zodia Custody เขาบอกออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เขาบอกว่า ย้ายจากการเน้นอังกฤษไปเน้นลักเซมเบิร์ก แล้วก็ ไปขอใบอนุญาตจากประเทศอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือนี่นะคะ ประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสเปนนะคะ คือตอนนี้ Standard Chartered สามารถ ขายคริปโตให้กับคนลักเซมเบิร์กได้แล้ว แล้วอีกหน่อยอีกไม่นานนี้เขาบอกว่าแทบจะ 100% แล้วว่าน่าจะขายคริปโตให้กับคนฝรั่งเศส คนสเปนได้แล้ว แต่เขาบอกว่าในเร็วๆนี้คือไม่มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จในอังกฤษเลยนะคะ ก็ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายนะคะ ก็นะคะ เขาบอกว่า Zodia Custody นะคะ เขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะคะ คือเขา พอคริปโตมีการ bull market มากๆเลยในปี 2020 นะคะ เขาก็เลยทำให้ทาง Zodia Market ทาง Standard Chartered สนใจเรื่องคริปโตแบบจริงๆจังๆนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ดูคริปโตแบบผ่านๆนะคะ แล้วก็มันจะไปรอดไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าไปรอด เขาก็ถึงจะลงเงินในการซื้อคริปโตอย่างนี้นะคะ ก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า นี่นะคะตัว Standard Chartered นะคะ เขา ประสบความสำเร็จได้ในประเทศอื่นๆเนี่ยเพราะว่าประเทศอื่นๆไม่มีกฎหมายที่เข้มงวดมากเกินไปกับคริปโตนะคะถ้าเกิดว่าอังกฤษหรือไทยหรืออะไรก็ตามอ่ะมีกฎหมายที่ไม่เข้มงวดมากจนเกินไปกับคริปโตก็อาจจะทำให้แบบเงินเข้าประเทศนะคะ คือบางทีอ่ะถ้าสมมติว่ามองว่าเงินเข้าประเทศจากการที่นักท่องเที่ยวซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินมาที่ประเทศแล้วก็มาเที่ยวมา ซื้อของต่างๆไปตลาดไปวัดไปขึ้นตุกๆไปอะไรแบบเนี้ยอันนั้นคือรายได้ของประเทศทางเดียวเนี่ยมันก็เป็นการมองแบบแคบเกินไปใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าการมองว่ารายได้เข้ามาที่ประเทศเนี่ยค่ะเป็นการเปิดให้แบบสมมตินะ รัฐบาลบอก หน่วยงานที่จะมาเปิดในไทย exchange ที่จะมาเปิดในไทยของคริปโตอะค่ะไม่จำเป็นต้องไปขึ้นตรงต่อกลต.ก็ได้ไม่จำเป็นต้องส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นมาให้ก็ได้นะคะ แล้วเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย Binance เขาสนใจจะมาเปิดทุกอย่างในประเทศไทย เราสามารถมี Binance Pay ได้สามารถมีการฝากจากเงินสดเข้า Binance ได้โดยตรงได้จ่ายของซื้อของอะไรทั่วๆไปก็ซื้อผ่านคริปโตได้ อย่างนั้นมันดีกว่าไหมคะรายได้ก็เข้าประเทศนะคะเพราะว่าการโอนเนี่ยมันง่ายกว่าการโอนจากธนาคารแล้วก็ถ้าจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นผลดีนะคะ ก็อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าแต่ละประเทศเขาจะคิดยังไงนะคะ Violet นะคะเป็น VC หนึ่งนะคะเขาทำการระดมทุนมาได้15ล้านแล้วนะคะ15ล้านดอลลาร์นะคะ โดยระดมทุนเนี่ยคนที่ให้เงินก็คือ Blue Yard Capital Balderton Ethereal Venture Fintech Collective Braven Harvard แล้วก็ Coinbase Venture นะคะ ถามว่า Coinbase และอื่นๆเขาให้เงิน Violet ไปทำอะไร Coinbase และอื่นๆเขาให้เงิน Violet เพื่อไปสร้าง Mauve ค่ะ Mauve คืออะไรนะคะ Mauve คือ DEX นะคะ Decentralized Exchange นะคะ ที่เกิดขึ้นมาเมื่อปี 2021 นะคะแล้วก็กำลังสร้างอยู่นะคะแล้วก็พยายามจะสร้างให้มันเสร็จเร็วๆนี้นะคะ แล้ว Violet นะคะเขาเนี่ย บอกว่าเขา exchange ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะจะไม่ไปขัดกับกฎหมายนะคะแม้ว่ามันจะเป็น decentralized exchange นะคะแต่ว่า คือมันจะแข่งกับ centralized exchange ตรงที่ว่ามันจะ แข่งกันตรงที่ความ centralized กับ decentralized มันจะมีประสิทธิภาพการใช้งานเท่ากับ centralized exchange ทุกอย่างเลย แต่คนอยากจะใช้ decentralized exchange มากกว่า centralized นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำตามกฎหมายอย่างถูกต้องจะไม่ขัดกฎหมายแต่จะมอบความ decentralized ให้แล้วก็จะเป็น decentralized exchange ให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Mauve ยังไม่ออกเหรียญของตัวเองนะคะ Violet ก็ไม่มีคริปโตของตัวเองนะคะถ้าเกิดไปเจอคริปโตที่ชื่อ MAUVE หรือเจอคริปโตที่ชื่อ Violet อย่าคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เลยนะคะ เพราะทาง DeFi Lab อันนี้ค่ะที่ชื่อ Violet เนี่ยเขา ยังไม่มีเหรียญนะคะเขาเป็นการระดมทุนมาได้จากการที่เขา มีวิธีการของเขาในการระดมทุนเพื่อสร้าง DEX นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะออกโทเค็นหรือออกเหรียญมาให้นะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตจะมีเหรียญ Mauve หรือ Mauve จะไปอยู่ในบล็อกเชนไหนจะเป็นถ้าทำ DEX เป็นยังไงเนี่ย ก็ไว้ติดตามกันอีกทีนะคะแต่ว่า Coinbase ลงทุนไปแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะ ไปได้ไกลประมาณหนึ่งเลยนะคะอาจจะมี potential ประมาณหนึ่งในการเติบโตนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบ จะไปไม่รอดเลยจะ ดูงั้นๆ จะเป็นโปรเจกต์กระจอกกระจอกอันนึงที่มาซื้อโฆษณา เว็บไซต์นี้อะไรเงี้ย ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ โอเค ก็ลุ้นกันนะคะว่า Move จะเติบโตได้แค่ไหน สำหรับข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง Uniswap นะคะ เขาบอกว่า Uniswap เนี่ย ต่อไปนี้จะใช้งานได้ฟรีแล้วนะ อ้าว แล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช้งานได้ฟรีเหรอ อ้าว ก่อนหน้านี้เสียค่าแก๊ส ต่อไปจะไม่เสียค่าแก๊สเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ต่อไปเนี่ยก็ยังจะเสียค่าแก๊สเหมือนเดิมนะคะ แต่เขาบอกว่าหลัง 1 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย Business License ตัว ไอใบอนุญาตอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไร license นะคะ ใบอนุญาตทางกฎหมายทางธุรกิจอะค่ะ ของ Uniswap V3 มันจะหมดอายุนะคะ คือก่อนหน้าจะมี V3 เนี่ย Uniswap เคยมี V2 มาก่อน แล้วก็เป็นอะไรที่ Uniswap ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ ทีนี้พอมี V3 ขึ้นมาเนี่ยเขามี V3 เพื่ออะไรนะคะ เขามี V3 เพื่อ สมมุติว่าใครที่จะเทรดเนี่ยเขาก็ตั้งได้ว่าจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ จะขายที่ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วคนที่จะทำการลง pool อะไรต่างๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะลง farming ใน pool ต่างๆ ให้ liquidity ใน pool ต่างๆ เท่าไหร่ยังไง แล้วเขาก็จะได้ค่าตอบแทนมานะคะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างเทคนิคนิดนึง คนที่ใช้พวกนี้ไม่ค่อยเป็นเขาก็จะใช้ V2 ต่อไปนะคะ แต่คนที่ใช้เป็นเนี่ยก็มีทั้งคนที่เขาแค่ใช้งานเฉยๆ แล้วก็มีคนที่เขาใช้งานเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าตั้งใจจะ ศึกษาในเรื่อง coding อย่างจริงจังเลยก็มีนะคะ ทีนี้คนที่เขาสนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง coding ของ Decentralized Exchange อย่างเรื่อง Uniswap V3 เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าคนที่สนใจศึกษาเรื่องพวกนี้ คุณเป็นแบบ read only version นะ คุณได้อ่านอย่างเดียว คุณได้แบบทำเพื่อการศึกษาอย่างเดียวแค่นั้นพอจบ แล้วให้หยุดที่ตรงนั้น แต่เดี๋ยวนี้ทำเพื่อการค้าก็ได้แล้วนะคะ คือเมื่อก่อนอ่ะ คนจะขโมยโค้ดของ Uniswap V3 ไปทำเพื่อการค้าไม่ได้ ผิดกฎหมายนะคะ แต่1เมษายนที่จะถึงเนี่ย ถ้าเกิด Uniswap บอกว่าเขาไม่ต่อสัญญาเกี่ยวกับเรื่อง Business Source License นะคะ จะทำให้คนน่ะสามารถขโมยโค้ดของ Uniswap ได้ แล้วก็เอาไปทำเพื่อการค้าได้นะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ข่าวไม่ดีนะคะ แบบว่ามีคำว่าขโมยแล้วมันดูเหมือนไม่ดีนะคะ คือ Uniswap เนี่ยเขาจงใจปล่อยอยู่แล้วแหละนะคะ เขาไม่อยากจะต่ออายุ Business License นะคะ ไม่ใช่ว่า Uniswap V3 จะไม่ไปต่อนะคะ ก็ยังไปต่อเหมือนเดิม แต่ว่าจากปกติ ที่ คนอ่านโค้ดของ Uniswap หรือทำการเขียนโค้ดเลียนแบบ Uniswap เนี่ย จะไม่สามารถใช้เพื่อการค้าได้ แต่เดี๋ยวนี้ใช้เพื่อการค้าได้แล้ว แล้วคนก็จะมองว่า อ้าว อย่างนี้ เราจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ แบบ Uniswap เขาก็แบบเสียหายอย่างเดียวสิ เขาจะได้อะไรกลับคืนมาล่ะใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นตำนานค่ะ เขาแบบว่า อยากทำให้คนทั่วโลกจดจำว่าเขาเป็นแบบอย่าง เขาเป็นสิ่งที่ควรจะ ดูไว้เป็นแบบอย่างในการทำตาม หรือว่า เป็นแหล่งอ้างอิง เป็นต้นฉบับ ของ ผลิตผลอื่นๆ ผลงานอื่นๆ ที่จะออกมาในอนาคต ในโลกคริปโตค่ะ แล้วถามว่า Uniswap เขาจะเป็นตำนานให้กับใครบ้างนะคะ เขาบอกว่า PancakeSwap นะคะ เป็น exchange ที่ใหญ่ที่สุดของ BNB Chain นะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนจะมีแค่ PancakeSwap V2 แต่มันจะออก PancakeSwap V3 ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะ และ PancakeSwap V3 นะคะ เขาบอกว่าเขาไป copy coding ของ Uniswap V3 มานะคะ เขาไปลอกมาเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะปล่อยได้ต่อเมื่อ Uniswap หมดอายุ license ดังกล่าวแล้ว แล้วก็ไม่ต่ออายุแล้ว และ PancakeSwap ที่เขาทำผลงานออกมาเสร็จแล้วนะคะ ที่เป็น V3 ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ แล้วก็คัดลอก Uniswap มานะคะ เขาก็จะปล่อยออกมานะคะ แล้วก็จะเป็น DEX เวอร์ชันถัดไปที่ใช้งานได้ดีขึ้นนะคะใน PancakeSwap นะคะ ก็นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ใช้งานได้ดีขึ้น แต่ว่าลดเรื่อง trading slippage ด้วยนะคะ แล้ว Uniswap V3 อะค่ะเขาบอกว่าภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย volume ก็เยอะมากเลยนะคะ มี volume มากกว่า 1,500 ล้านดอลลาร์ซะด้วยซ้ำนะคะ คือเยอะมากๆเลยนะคะ ก็นะคะลุ้นกันนะคะว่าเขาจะเอา license ออกจริงหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ